เออผู้ใดมาเอ็ดเป็นได้หมอน้อยๆนี่ มาเร็วกินบ่นี่
กิน
บ่แม่นกินเบิดหรอนะฮะครับอันนะฮะ
ยัง
เอา มาเอา ไอ้กับน้องไปใส่เออ หืม หืม หืม
แม่
นะ ไปเฮา <laughs> เอาอยู่บ่กินบ่คือบ่ไปโรงเรียน เอาเงินมาซื้อบ่พอได้หนิเงินบ่พอ
เออ
เงินบ่พอเอามาอีกเด้อ ทุ ทุกก่อน ทุ เอาเงินมาซื้อเรียนกำลังจะไปซื้อขนมไหมเนาะฮะ สองไอ้น้องนี่กำลังจะไปซื้อขนม เอาไปกินข้าวนะเขาอยู่โรงเรียนพู เดี๋ยวมาเว้าก่อนบ่นี่เจ้าหามาเว้าก่อนนี่น้องนี่ฮะ เป็นหยังคือบ่เมื่อ
เมื่อเลย
ได้กินแล้วเขาจีฮะ
ยังเลย
อ่านเมื่อไรไหมเอา ไป ก็คือมีเพลงฟัง เจ้าฟังวิทยุน้อยเหรอ ป้าเริ่มมาสีแล้วห้องน้ำเจ้านี่
ว่าอื่นว่าให้เขาเฮ็ดให้แบบผัวเขาก็บ่เป็น
ผัวเจ้าก็บ่เป็น โอ้ย
ไปดิ คุณอาเบาต่อ เบาต่อยิ้มไม่ได้
เมานี่
เอาพี่เอาได้แล้วนะ
มาเร็ว <laughs> มาเร็วแล้ว แล่นได้ ไปได้นี่ มาเร็วมาเร็วแล่นแล่นแล่นมาทางพี่ มาเอาทางพี่ เอา เร็วเร็ว มา มาก่อนเจ้าฮะ เอาปะ มาเลยแม่ทุ ผู้ใดมาเอ็ดเป็นได้หมอน้อยๆนี่ มาเร็วกินบ่นี่
กิน
บ่แม่นกินเบิดหรอนะฮะครับอันนะฮะ
ยัง
เอา มาเอา ไอ้กับน้องไปใส่น้อยๆ เดี๋ยวเขาเข้าไปข้างในต่อทุกคนเอามาเผื่อเล็กน้อยแม่ยังบ่มาอยู่หรอ
ยัง
ไอ้ก็ยังบ่มาอีก ป้า จะได้กินข้าวยามได้อันนี้ฮะ กินข้าวยามเด็กไปเลยเนาะ โอเคเข้าไปเบิ่งเด็กน้อยที่บอกไปโรงเรียนเด็กน้อยบอกไปโรงเรียนหมายความว่าเขายากครับทุกคนเขาเอาน้องหมอนี่ก็คือไม่ได้ไปเปลี่ยนกับน้องไป เปลี่ยนกันไปคนละมื้อ เปลี่ยนกันเอาน้องคนละมื้อเพราะว่าอ้ายบ่ได้เรียนแล้วเหรออ้ายเราไปอัน
หากิน
อ้ายไปหากิน อ้ายคนนึงหาไปเวียกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ก็เลยบ่ให้เอาน้องบ่ได้เอาน้องไปโรงเรียนก็บ่ได้นะแม่ก็บ่มีแนวกินแม่ก็ต้องไปหาไปขุดกับปูไปหาซ่อนไปหาอย่างอะไร ตามวิถีชีวิตพระเจ้าอะไรก็บ่รู้คือกัน เล็กน้อยก็บ่รู้ว่าไปไหนเบิด โอเคเราแจกเล็กน้อยในหมู่บ้าน
อันนี้ อันนี้อันนี้เท้ากระตูด
โอ้กระเตื้ม เท้ากระตื้อบ่นี่ มาเอาพี่มาเอาน้ำหวานเร็วๆ มาน้ำหวานเร็วๆ คือบ่ไปโรงเรียน ฮะ มาพากันไปโรงเรียนบ่ มาเอา เอาทีมก่อนวางลงก่อน ทุ เออ หืม หืม หืม
แม่เป็นจัง
ฮะ เอา <laughs> เอาอยู่บ่กินบ่ก็บ่ไปโรงเรียน เอาไอ้ เอาแนวกินมาเลี้ยงอยู่พุ่นน่ะไปไหม บ่ไป แนวกินหลายได้มีไส้กรอกนำได้
ฮะ
มีไส้กรอก มีไข่มีลูกชิ้น
มีหมด
มีหมู ไปไหม ไปกินโรงเรียนไป ไปเร็ว ไปไหม เด็กน้อยไปใส่เบิดละไปใส่อยู่ใส่อยู่ใส่เด็กน้อย อยู่ใส่ อยู่ใส่
ไม่รู้
ฮะ
มันโดน
อยู่กันแล้วก็
มันโดน
เงินแต่ก็
เงิน
เด็กน้อยไปใส่เบิด
โมโห
บ่ฮู้ คุยกันบ่รู้เรื่องเห็นบักติดบักตอบปะบักติดอยู่ไสติดกับเนยหั่น
เพื่อเขา
อยู่เฮือนเขา
บักโด
เฮือนเขาบักโดทางไหน
เอากันต่อเด้
มาแก้มวย
บ่มี
ต่อต่อ
เห็นบ่แต่บักต่อบักติดบ่เห็น
มันได้เลยเด็ก
รู้แล้ว เดี๋ยวขึ้นไปทางเฮือนกันทุกคน ขึ้นไปทางภู แนวหลายครับก็สิแจกไปจนเบิดพุ่นละ ติดต่อ บ่ไปทางนี้บ่มี สุดละโอ้ไม่ไผเอาน้ำมาเลย
โอ้น้ำไผ่
เอาน้ำมาทิ่มไว้อยู่นี่ ไปกรอกน้ำมาทิ่มไว้อยู่ เดี๋ยว เราจะขึ้นไปหาเด็กน้อยให้ไปหาหมอนั่นนะที่ถามว่า อ้ายเจ้าบ่มาบ่นะอ้ายบ่มาอ้ายอยู่กับน้องอ้ายเอาน้องเนาะเล่นกับน้อง
เด้เด้ เด้ งานเขาเด้เด้
มาเร็ว มาเอาน้ำหวานเอาปะ กินน้ำหวานปะ กินน้ำหวานปะ เด็กน้อยกินน้ำหวานปะ เร็ว บ่ไปโรงเรียนบ่หมอนี่ฮะ ก็บ่ไปโรงเรียน ไอ้มาเลี้ยงข้าวอยู่โรงเรียนพุ่นอ่ะ อ๋อเพิ่นก็บ่ได้กินน้ำหมู่แหละ เพิ่นก็บ่ได้กินน้ำหมู่แล้วไปกินน้ำเขาเขายังแล้วบ่แล้วอยู่ฮะ เอาเงินมาซื้อ บ่พอได้นี่เงินบ่พอ เงินบ่พอเอามาอีกเด้อ ทุก่อน ทุ เอาเงินมาซื้อเล่นกำลังจะไปซื้อขนมไหมเหรอฮะ สองไอ้น้องนี่กำลังจะไปซื้อขนม เอาไปกินข้าวนะเขาอยู่โรงเรียนพูไปแม่ แนวกินหลายได โอ้มีไส้กรอกมีลูกชิ้นมีหมูน้ำได บ่ไปเพิ่นบ่ไปเพิ่นบ่ไปแต่เช้าเลย มันจะขึ้นไปทางเทิงดูไปหาบ่าวดาวอนหรือว่าอยู่พุ่นบ่บ่าวดาวอน ขึ้นมาบ่
ถ้าอยู่บุญก็บ่ติด
เออเบิดซิอยู่ เอ้า กินน้ำหวานวะผู้สาวน้อย ไปเซฟเบิดอะไรเด็กน้อยฮะ ไม่ได้มาเอามาพี่ เอาปะ
ไปโรงเรียน
โอ้บ่พากันไปโรงเรียนเหย มาเลี้ยงข้าวอยู่โรงเรียนพุ่น เอาบ่ กินบ่อันนั้นเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่ฮะ นางสอนหาอยู่บ่ อ๋อเอาบ่นี่ ง่อยถ้าบ่เอาเราไปเด้ มาเร็วเร็ว อันนี้ครับเช่าเฮียแล้วบ่ เช่าเฮียแล้วบ่
เด้เดี๋ยวอ้าย
เอาคือว่าไปยามกระแลบซะ เฮ้
ใจ
เจ้าคือว่าไปยามกระแลบเดี๋ยวเว้ากันก่อน
ฮะ
คือว่าไปยามกระแลบ
เอาไปยามกันแล้วแล้วไปเข้าโรงเรียน
บ่หมายความว่า คือบ่เมื่อ
เล่น
เมื่อแล้ว
เป็นหยังเอาทุเอาจำดีได้แม่ เดี๋ยวมาเว้าก่อนบ่นี่เจ้าหามาเว้าก่อนนี่น้องนี่ฮะ เป็นหยังคือบ่เมื่อ
เมื่อแล้ว
ได้กินแล้วเขาจี้ฮะ
ยังเลย
ห่านเมื่อไรไหม บ่เมื่อ
ยังทันยาก
ยังบ่ทันยาก ป้าพยายามกระแลบน้องผาท่ากินข้าวอยู่เฮือนพู
กินแล้ว
กินกับหยัง
กินข้าว จำเจียวมะเขือ
กินข้าวกับจ้ำเจียวหมกเพชร เอารถซื้อข้าวจี่ส่งเครื่องมาให้พุ่นน่ะข้าวจี่ปาเต้พุ่นน่ะ เพิ่น เพิ่นเราบอกกินเพิ่นเรามาเลี้ยเล่นอยู่นี่เนาะ เพราะเขาจะหาบ่เห็นจะเชื่อว่าพยายามกระแลบ ที่ตัว วันนี้เพิ่นอยู่ ยังไงนะ โอ้กับลูกชาย ลูกชายน้อยคือบ่ใส่โซ่งอะนะ อ๋อลูกชายใหญ่เด้
บอก
บอกมันมาเอาอันนี้ดู
รับบ่ รับโอ้นี่
ตื่นปั๊บเลย มาเอานี่ แล่นมาเร็ว มาเอา
เนี่ย ตะกี้ย่านเลย คือไม่ได้แล่นเลย
เอาให้3 อัน อันนี้นะ
อืม
2 อันนะข้าวจี่ ข้าวจี่ปาเต้นี่อะไรประมาณ23 25 บาททุกคน
อืม
อันนี้กินเป็นบ่นี่
เป็น
กูด่ากินเป็นเบิร์ด ชื่อหยังเจ้า ชื่อหยัง ชื่อหยัง บอกภาษาเจ้าว่าจังได ชื่อว่าจังได เท้าหยัง เท้าดาวอน เอาสิเอาขนมให้นี่ ไปกินเด้อ บ่ได้ไปเรียนหนังสือน้ำหมู่ก็บ่ได้กินน้ำหมู่เด้ เอา ไป ก็คือมีเพลงฟัง เจ้าฟังวิทยุน้อยเหรอ ป้าเริ่มมาฉีแล้วห้องน้ำเจ้านี่ ผัวเจ้าก็บ่เป็น โอ้ย มาเดือนหน้าสิได้เห็นอยู่นี่ โอ้ผัวเพิ่นก่อบ่เป็นแล้วบ่แล้ว ใช่ทุกคนเนี่ยเขาสิ กลับก่อนนะครับเข้าไปบ่ได้เพราะว่าลูกเพิ่นปลาส่ง สำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้นะครับพามาทุกคนมาเลาะบ้านนากอกแล้วก็แจกขนมเด็กน้อยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ